เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูอยู่ณขณะนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม FreeFire กันนะครับ วันนี้แบบมาเปิดคลิปแบบแปลกๆนิดนึงนะก็แบบเข้าเกมมาแล้วก็เปิดเลยนะ ปกติผมจะแบบอยู่หน้าล็อบบี้ก่อนนะครับแล้วค่อยพูดเปิดนะ วันนี้ก็จะแบบมาแนวใหม่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปเกม FreeFire มานานแล้วนะ ที่ผมหยิบเกม FreeFire มาแค่นี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยโอเคหยิบเกม FreeFire มาเล่นละกันนะครับ ตอนนี้นะเอ้ยวันนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับ คือผมไม่ค่อยได้เล่น FreeFire นะเพราะผมแบบเบื่อนะครับขี้เกียจเล่น <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่วันนี้โอเค เราก็หยิบเกม FreeFire มาเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน rank ด้วยนะครับเนี่ยผมเพิ่งได้กระเป๋าใหม่มาเห็นไหมทุกคนกระเป๋าแบทวิงเนี่ยครับจริงๆกระเป๋านี้มันอาจจะมีนานแล้วแหละนะแต่ผมเพิ่งได้ฟรีมาก็เลยโอเคเอามาแบบ อย่าเรียกว่ารีวิวเลยเอามาเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับลองใส่ดูดิว่ามันจะเท่ยังไงเอ้ยเท่ขนาดไหนนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราหาปืนก่อนทุกคนนะ ก็เลยเราเอามาใส่แบบ ดูซิว่ามันจะแบบหล่อเท่ขนาดไหนนะครับทุกคน ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ ถ้าใครเข้ามาใหม่เพิ่งเห็นคลิปผมหรือเพิ่งได้ดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยดูแล้วนะครับ หรือดูหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมแล้วกันนะครับ ทุกคนนะ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก นะฮะผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้มันจะใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ แบบงานก็จะเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าครูเป็นไรนะชอบมาสั่งงานตอนปิดเทอมเอ้ยจะใกล้ปิดเทอมนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเพื่ออะไรนะครับ ช่วงนี้งานก็จะเยอะหน่อยๆนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับไปเดี๋ยวเรา หาของก่อนนะครับ เราต้องแบบฟาร์มของก่อนนะ ตอนไหนผมจะเจอกระเป๋าสามวะเนี่ยต้องการกระเป๋าสามมากเลย อยากรู้ว่าความเท่ของกระเป๋าเออ นี่นะครับแบทวินเนี่ยเอ้ยแบ็ควิง เอ้ยแบ็ควิงอะไรล่ะแบทแบทวิงนะครับผม เออ มันจะเท่ขนาดไหนนะ ถ้าเป็นกระเป๋าสามนะครับทุกคนนะ จริงๆผมก็อัดไปสอง take แล้วนะ แต่แบบแม่งตายเร็วตั้งแต่ต้นเกมเลย ผมก็เลยโอเค ไม่เป็นไรครับ อัดใหม่ดีกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้ เออ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตายเร็วหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตายเร็วก็คงไม่ได้เห็นคลิปนี้กันนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ตายเร็วนี่ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน เวอร์ชันของ BlueStacks แล้วนะครับ มาลองใช้เวอร์ชันใหม่ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ โอเคหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมลองเออสอนโหลดนะครับ BlueStacks เวอร์ชันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม ถ้าสอนได้ก็จะสอนนะครับ แต่ผมว่าก็ดีนะเวอร์ชันนี้นะครับผมนะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกมที่ผมแบบ อ่า มันต้องซื้อใน Steam แบบนี้ใช่ปะโอเคผมก็จะยอมซื้อให้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมผมอยากเล่นด้วยนะ ต้องต้องผมอยากเล่นด้วยนะ แล้วก็แต่ผมไม่มีเงินไงตอนเนี้ย <laughs> นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำคลิปแบบสุ่ม skin สุ่มอะไรพวกนี้นะก็เอาจริงๆก็คือผมแบบไม่มีเงินนะ ไม่มีตังค์สุ่มนะ ไม่มีตังค์เติมนะครับผม ผมไม่ค่อยได้เติมเกมนี้ด้วยแหละนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร อยากให้ผมมีเงินในการเติม skin เพื่อมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ ช่วยกันดูคลิปผมเยอะๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ เป็นการ support อีกทางหนึ่งนะครับผม หรือไม่ก็ donate ก็ได้นะครับ donate แบบสนับสนุนกันเข้ามานะฮะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการ support ผมอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมจะได้มีเงินเพื่อที่จะไป สุ่ม skin นะครับ เติมแล้วก็สุ่ม skin ให้ทุกคนดูนะฮะ มาเดี๋ยวตอนนี้เรา หาปืนที่มันดีกว่านี้หน่อยเถอะ ผมแบบ ไม่ชอบปืนนี้เท่าไหร่วะ เอ็ม โฟร์ เนี่ย เอ้ย นี่เราได้กระเป๋าสองแล้วเหรอเนี่ย นะครับ กระเป๋าสองก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ก็จะใหญ่ขึ้นมานะ เมื่อกี้มันจะแบบ มันเล็กกว่านี้ใช่ปะ แต่ มันก็เหมือนเดิมอะนะ แต่แค่กระเป๋ามันดูใหญ่ขึ้นมานะ ตอนนี้เราหากระเป๋าสามนะครับ แล้วก็ปืน ปืนที่อีกสักกระบอกหนึ่งนะฮะ จะเจอหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย โอเค เจอยา เจอยากับ พันท้ายใช่ปะ แต่ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้ว่ะ เดี๋ยวต้องหาปืนดีๆ อีกสักกระบอกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดเรียนแหละหลักๆเลยนะครับ <laughs> จะใกล้ปิดเทอมแล้วเนี่ย นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครปิดเทอมแล้วหรือใกล้ปิดเทอมก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ ว่าเออปิดเทอมกันยังนะฮะ แต่ผมก็จะใกล้แล้วแหละนะครับ งานก็จะเยอะหน่อยๆนะครับ เอ้ยนี่ปืนนี้ดีกว่า นี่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 ผมชอบผมชอบ สนุกอยู่นะ นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไล่ล่าหาคนดีกว่า เขาจะล่าเราหรือเราจะล่าเขาเนี่ย ไอวอลก็ไม่มีด้วย ถ้าโดนยิงมาจาก ทางที่เราไม่เห็นหรือโดนยิงข้างหลังนี่ผมอาจจะตายได้เลยนะ คลิปนี้ก็จะไม่ให้มี เอ้ย ก็จะทุกคนก็จะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าตายเร็วผมไม่เอาลงไง คือแบบมันคลิปมันสั้นเกิน เอ้ย นั่นไงคน หรือเปล่า หรือผมหลอนวะนะ อยู่ทางนู้นนะครับ น่าจะเห็นนั่นแหละ น่าจะไม่หลอนหรอก แต่ผมก็เริ่มง่วงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อัดค่อนข้างดึกนะครับ ก็เลยง่วงง่วงหน่อยนะครับ ทุกคน เอาเดมาเด เขตปลอดภัยลดลงละ แต่ผมว่าหอนาฬิกานี้น่าจะมีนะ ก็อยากได้ skin สวยๆบ้างเดทุกคน ก็ support ผมมากันเยอะๆนะครับ <laughs> ก็ support ผมมากันเยอะๆนะครับทุกคนนะ โอ้โห แฮ่อยากได้เหมือนเขามากเลย ถ้าผมมีเงินนี่ผมเติมแล้วเนี่ย โอ้โห เกม ตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าคนนะครับทุกคน เอ้ย มันเสียงเดินคนเดินอยู่ข้างบนวะผมหลอนเองวะเมื่อกี้แป๊บนึงนะ ต้องขอเช็คก่อน นั่นไง เยส มีลูกซองไฟด้วยว่ะทุกคนนะ รวยเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย แต่ผมแบบไม่มีไอวอลแล้วไง ไปชาร์จเขาแบบดื้อๆไม่ได้แล้วอะ ต้องไปทางไหนดีเนี่ย แต่เขาลงไปหลังต้นไม้ว่ะ เอาเดี๋ยวมา วัดใจไปเลย เราอยู่ข้างบนดีกว่า <laughs> ผมไม่กล้าลงว่ะทุกคนนะ เขาแบบ ดูโหดอะมีแบบมี skin ด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีไง ดูดิ มีแค่ skin กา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 กแบบ skin จากฟรีอะไรแบบเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ไวเกิน เอ้ย นั่นไง เจอแล้ว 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 ตายไปดิ เอาไม่ตายอีก คิดว่าจะหนีผมรอดเหรอฮะ เสียเลือดนิดเดียวไม่เป็นไรครับ แต่เราก็ต้องระวังเนี่ย แล้วคือผมแบบเสียวคือผมไม่มีไอ้วอลไงทุกคนนะ ถ้าผมมีไอ้วอลผมไม่กลัวหรอกเนี่ย โอ้โห ใส่ละ ไม่ไม่มีไอ้วอลเล่นยากไง คือแบบเกิดโดนตัวอื่นมายิงเนี่ย ทำไงอ่ะ ก็ตายสิครับ รออะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง มันยิงใครวะ อยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ย โอ้โห มันมันจุกเก่งอยู่ไอ้ตัวนี้ เอาดี เจ็บนะ เจ็บนะ มาดิครับ โผล่มา ไอ้สโคปที่มันดีกว่านี้ว่ะ <laughs> แล้วก็ปืนที่มันดีกว่านี้ด้วยนะครับ ฮันแน่ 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 เอาว่ะ เอาดิ เอาดิ มา มา ลูกซองไฟแล้วไง มี skin แล้วไง ถ้าผมต้องกลัวไหมล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ดีกว่า แต่วงมันบีบไปนู่นว่ะ เราต้องไปเหมือนกันว่ะ เราไม่ไปแล้วก็ แต่ตรงนี้เขาอาจจะวิ่งมารถได้นะครับ ไป เดี๋ยวผมไปดีกว่า เอ้ย ไม่ นั่นไง ผมว่าละ มันจะต้องมีตัวยิงผมมาจากที่อื่นเว้ย ซึ่งผมก็จะตายเอาเนี่ย ชิบหายละ นั่นแหละ คือผมไม่มีไอวอลแล้วผมกลัวอย่างนี้แหละ เนี่ย คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเวลาผมไม่มีไอวอล มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่บนป้อมปะ แม่งอยู่บนป้อมแน่เลยวะทุกคน แล้วผมจะขึ้นไปไงเนี่ย หรือเปล่า ใช่ปะ ใช่ปะ เช็คดีๆกัน ไม่เห็นเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรารอวงบีบกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าวงทีหลังเขาก็ได้นะ เพราะว่า เราย้ายเยอะอยู่นะครับ แต่คือเราไม่มีไอวอลนี่ดิเกิดโดนดักยิงในวงก็เรียบร้อยนะ ไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ ไอตัวซองไฟเมื่อกี้ โอ้ยระแวงไปหมดแล้วเว้ย ชาวบ้านเรียกลนนะครับ ความลนของผมได้เกิดขึ้นแล้วทุกคน ปกติผมเล่นแบบไม่ถ้าไม่ได้อัดคลิปอะผมไม่ลนนะ แต่แบบอัดคลิปไง คือแบบไม่อยากให้ตายไวไง เดี๋ยวไม่มีคลิปลงอะ ผมก็เลยจะลนเป็นพิเศษนะครับ อ๋อโอเค อยู่บนป้อมจริงด้วยตัวหนึ่ง นะครับ คือถ้าเกิดผมไม่อัดคลิปอะผมไม่ลนหรอกก็เล่นชิวๆไป แต่นี่ผมอัดคลิปไปด้วยนะ มันพูดต้องพูดด้วยไง แล้วแบบไม่อยากตายไวด้วย มันมันก็จะลนๆหน่อยนะครับ สมาธิก็ไม่ค่อยมี นะฮะ แบบมากๆเลยอะ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีนะ แบบไม่มีสุดๆอะนะครับผม มันแบบเป็นเกมที่แบบเราต้องเล่นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเออเป็นแบบเกมชิวๆแบบ ปลูกผักทำฟาร์มอย่างว่าไปอย่างนะ อ้าว เอาเดี๋ยววะ จะวัดกับผมปะล่ะ เขามีไอ้วอลไงดูดิ โอ้ แม่งมีไอ้วอลอ่ะ ผมเป็นคนจะทำไงดีเนี่ย แต่ผมยาเยอะอยู่นะ เจ็ดอัน มายิงผมมา ยิงผมมา ยิงผมมาดิ เอาตาย เอาตาย เอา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 ทำอะไรอ่ะ ใช่ตัวนี้ปะที่ยิงผมอ่ะ เอาตายดิครับ รออะไรล่ะ ผมควรเข้าไปเก็บไอ้วอลดีไหมเนี่ย หรือเขาอาจจะมีแค่ลูกเดียวก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ตั้งไง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมา เราเราลองเสี่ยงดวงแล้วกัน อุ้ย นี่ไงทุกคนกระเป๋าสาม ได้ละ เก็บของก่อน นัวของครับ นัวของ โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวเกาะ เกาะ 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 เกาะสอง เราต้องหยิบนะครับ เนี่ย คือหิวของ <laughs> นะครับ อาจจะทำให้เราตายได้ แต่เรามีไอวอลอยู่นะ กี่ลูกวะเนี่ย โอ้โห มีเสียงวิดีโอเด้งด้วย ผมโคตรรำคาญเลย ใช้เวอร์ชันนี้นะครับ มันก็จะมีเสียงนี้แหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะ โอ้ย มันยิงผมว่ะ อ้าว เอาดิ เอามา อยู่ในวงก็ทำอะไรก็ได้นี่ ใช่ไหมล่ะ อ้าว อยู่นอกวงเหมือนกันแล้ว เอา ปืนพี่แรงกว่านะ ปืนพี่แรงกว่านะ จะเอาไหมล่ะ ปั๊มเลือดครับ ตายฮะ เอา ยาเราหมดละ โอเคครับ เราวิ่งเข้าวงเลย วงอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ทำให้เราตายได้หรอก วงแค่นี้เอง <laughs> วิ่งไปเก็บยาก่อน อยากได้ยา แล้วก็แม่งก็ไม่มียาให้ด้วย What the fuck อะไรครับนี่ เอ้า ยาก็มีอยู่นี่หว่า แล้วทำไมเมื่อกี้มันปั๊มไม่ได้วะ ผมว่าผมก็นั่งเฉยๆแล้วนะ นั่นน่ะสิครับ เดี๋ยวผมมันจะลนเองก็ไม่รู้ แต่มันก็ลนจริงนะช็อตเมื่อกี้ ผมก็เอ้ย นั่นไง เอาสิ ขอไอ้วอลเลยตรงนี้นะครับ กันไว้ก่อน เกิดโดนตัวข้างหลังแจม เดี๋ยวข้างหน้าโดน เอ้ย เดี๋ยวข้างโดนข้างหน้ายิงอีกไง หลังมาแจม โดนข้างหน้ายิงอีก สวยไปเดี๋ยวผมเนี่ย อย่างนั้นอะ ไอ้วอลเหลือลูกเดียวแล้วครับทุกคน กับการที่เราจะขึ้นไปข้างบน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก เรายังหลบได้อยู่นะ โอเค ได้สามลูกละ มีอันดับบิวด้วยว่ะ อย่างนี้ผมต้องโชว์ของแล้วมั้ง เอาไหมล่ะ จะโชว์ไหม อยากโชว์ของแต่ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคน อยู่มุมสูงแม่งได้เปรียบ ได้เปรียบแบบจัดๆเลย เดี๋ยวเราฉีกมุมมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวโดนยิงนะครับ โอเค ตรงนี้มีหินให้หลบอยู่นะ เฮ้ยนั่นไงไปนู่นละ โอเค ยิงยิงคู่ๆไป เราเอาโมโคมานะครับ เราเห็นเขา เขาวิ่งไปเนินนะ เขาไม่สวน เขาไม่เลือกที่จะสวนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งวิ่งขึ้นมาได้นะครับ ผมว่ามันก็ดีนะโมโคอะเขาน่าจะเข้าบ้านนั้นแหละนะครับ มีมีบ้านเดียวที่หลบได้อะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นเนินหินข้างล่างดีกว่า โอเค ประมาณนี้ ถ้าอยู่ชั้นสองยิงผมได้นะ แต่ถ้าอยู่ชั้นหนึ่งยิงไม่ได้หรอก แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะเลือกขึ้นชั้นสองกันเนาะ เอ้ย สลิง สลิงมา สลิงมาทำไมครับ โอ้ย ไม่ทัน เจ็บนะนะ ปั๊มยาทันปะวะ ตายครับ เม็ดเดียว กับยิงไม่โดนละ แม่งสลิงมา ผมต้องรีบชาร์จไง เพราะว่าผมยิงเจ็บมากแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวของไม่รู้จะทำให้ผมตายหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ขอที่เคลียร์ของกันนะครับ เอาว่ะ ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะทุกคน เก็บอะไรมาซะเยอะแยะเลยเนี่ย มีแต่ของแต่งปืน ไอ้แต่งปืนทั้งนั้นเลย โอเคครับ แค่นี้เราก็น่าจะพออยู่นะ จริงๆแล้ว แต่ผมอยากได้ของอีกไง เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าผมจะตายเพราะของหรือเปล่า ผมเป็นหลายรอบอะ เฮ้ย มีคน เอาตายสิครับ รออะไรล่ะ เฮ้ย แม่งไม่ตายว่ะ เอาตาย ร้อย ลูกซองยิงไปสี่นัดไม่ตายเว้ย แต่อย่างว่าระยะมันอาจจะไกลนะครับ หรือเปล่าวะ ผมยืนเจาะไอ้วอลเลยอะ อันนั้นตายแน่นอนครับ วิ่งออกมา ร้อย มาครับ เหลืออีก สี่ตัวเอง โอเค ข้างล่างตัวหนึ่งนะ หลังต้นไม้นี้เปล่าวะ เดี๋ยวทับตายไปอีกหนึ่ง น่าจะอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ เอ้ย นั่นไง โอเคเห็นละ ใส่กระสุนซองแป๊บหนึ่ง ใจเย็นพ่อหนุ่ม เองได้กินกระสุนพี่แน่ อีกสามคนนะครับทุกคน เฮ้ย เอาว่ะ ผมเก็บได้สองนี่ผมก็จะได้แปดคิวเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรวะ เอาเรื่อง หาอีกตัวนึงก่อนนะครับ อยู่หลังผมปะเนี่ยเสี่ยวไม่อยู่หลังไง โอ้โห อยู่ฝั่งนี้ แต่ละตัว แต่ละตัว มาด้วยกันปะเนี่ยไอ้เหี้ยใช้ปืนเดียวกันแล้ว ปืนเดียวกันเปล่าวะ รอยิงตัวนี้ อุ้ยแม่งแรงยังอ่ะ ปืนอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงบีบ ไม่ได้มอง ไม่ได้มองวงเลย เรียบร้อยอะตายวงดูทรงละ เอาวะ เฮ้ยรอดว่ะ รอดว่ะ รอดว่ะ ทุกคนรอดว่ะ เอาว่ะ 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 เฮ้ย รอดว่ะ ทุกคน แต่ไม่เจาะไอ้วอลผมแล้วไง มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เอาโดนระเบิด เอาตายนะ อย่างเงี้ย เอาตายนะ เอาตายนะ เอา โอเค ผมยังมีไอ้วอลตรงนี้หลบได้อยู่ อะไรวะ บาเลตเหรอ เฮ้ย เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เออ ตาย ตายหนึ่งครับ ข้างหน้าเราฮะ วงบีบละ ใส่กระสุน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สเต็ป ปั๊บ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ที่หนึ่งว่ะทุกคน ว้าว เกมนี้ <laughs> ขอดีใจแบบหล่อเท่หน่อย ไม่ต้องยืน ไอ้โดดตีลังกาไปหนึ่งที มีท่าดีใจแค่นี้แหละครับ <laughs> โอเคนะฮะ ก็ จบไปนะครับสำหรับเกมนี้ เอาว่ะ คลิปนี้ผมได้ลงแล้วนะครับ โอ้โหได้มาตั้งค่าสิบสามนะทุกคนนะ คิวไปกี่คิวว่าแปดป่ะนะครับแปดคิวนะครับ ก็โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้านะ ถ้าผมแบบมีเวลาว่างหรือแบบ อยากจะทำคลิปเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม